สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง KruPichai นะคะ
วันนี้เราจะมาเที่ยวที่
วัดวัด
วัด
สิรินธรภูพร้าวค่ะ
เอ่อวัดสิรินธร สวัสดีครับ พบกับช่อง KruPichai นะครับ วันนี้จะพาเด็กๆไปเที่ยวภูพร้าวที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้เรามาที่วัดภูพร้าวนะครับ ทีมงานของเรามาถึงวัดภูพร้าวแล้วนะครับ
สั่งปวดเอาขาชิดกันเขา
ตอนนี้แดดกำลังร้อนนะครับ นี่คือบรรยากาศของภูพร้าวนะครับ วัดภูพร้าว ชื่อ ชื่อวัดสิรินธรภูพร้าวนะครับนี่คือนะครับ ชื่อวัดว่าวัดสิรินธรภูพร้าว เป็นวัดเรืองแสงนะครับเมื่อมองจากทางข้างบนวัดนะครับ เราก็จะเห็นทิวทัศน์ของเขื่อนสิรินธรนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ นะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศนะครับของเขื่อนสิรินธรนะครับ ถ้ามองจากวัดภูพร้าวนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปกราบพระด้านในนะครับด้านในจะเข้าไปกราบพระก่อนนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ก็จะมีบทสวด หลังจากที่กราบพระแล้วนะครับก็จะไป ชมวิวทิวทัศน์นะครับ ที่ด้านหลัง นะครับ ก็จะมีด้านด้านหลังพระนะครับก็จะมีที่ จุดชมวิวนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมวิว ที่ด้านหลังนะครับ หลังจากที่กราบพระขอพรเสร็จแล้วนะครับ ไปดูวิวซึ่ง ขึ้นมาสูงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปดูนะครับว่าตอนนี้ เราจะมอง ไปข้างล่างแล้วมันจะสูงขนาดไหนนะครับอันนี้คือบรรยากาศ ด้านข้างนะครับ จุดด้านข้างนะครับก็จะเป็น โบสถ์ สวยงามแล้วก็จะมี ช้าง ตรงนี้เขาจะเป็นที่ที่จะเรืองแสงนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ เมื่อตกค่ำก็จะมีแสงเรืองขึ้นมานะครับ ใช้สีที่สามารถเรืองแสงได้นะครับ ก็จะสวยงามมากซึ่งเรา ก็จะเห็นได้จาก รูปถ่ายต่างๆนะครับที่ว่าเป็น วัดเรืองแสงนะครับ ที่เราจะเห็นว่าเป็นวัดเรืองแสง ก็จะเห็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น มุมมหาชนนะครับ มุมมหาชนรูป ด้านหลัง นะครับ เป็นรูปต้นโพ รูปต้นโพเรืองแสงนะครับ พวก พวกดอกไม้เหล่านี้นะครับ ตอนตกกลางคืนก็จะเรืองแสงนะครับ ครับพวกนี้ ดอกไม้เหล่านี้นะครับพอตกกลางคืนก็จะ เรืองแสงเป็นสีเขียวสวยงามนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็น นะครับมุมนี้ก็จะเป็นมุม มุมมหาชนมุมถ่ายยอดฮิตเหมือนกันนะครับมุมนี้ ก็จะเห็นรูปอุโบสถเรืองแสง สวยงามนะครับในตอนกลางคืนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาในตอน กลางวันนะครับก็เราก็เลยไม่เห็น โบสถ์ที่มันเรืองแสงนะครับ คุณสไปซ์เป็นไงบ้างครับ เราไม่ตื่นเต้นเนาะเพราะว่าเรามาตอนที่ โบสถ์ มันเป็นกลางวันเนาะถ้าถ้ามาตอนกลางคืนเราก็เห็นโบสถ์เป็น สีเขียวเรืองแสงสวยงามเราเคยเห็นในรูปอยู่เนาะ ไปดูวิวข้างบนยัง
ไปเลยครับไม่รู้ครับ
ไม่รู้เราจะไปดูกันดีกว่าป่ะคุณคุณครูยังไม่ได้ไปด้วยนี่
ไปครับไปครับไปครับ
คุณครูยังไม่ได้ไปชมวิวด้านบนเลย
ไปครับ ครับไปครับ
อุ้ยโทษ ไหนวิววิวด้านไหนสวย
ด้านด้านนี้
ด้านนี้เหรอ
ด้านนี้สวย ด้านนี้สวยกว่า
ด้านด้านไหนสวยกว่า
ด้านนี้ด้านนี้
อ๋อ
โอ้ด้านนี้ครับ
อ่าเราจะไป
นี่ดาราใช่ไหม
ใช่ครับต้องการดาราดารารับเชิญ อ่า ไปที่วัดไหนก็จะได้ยินเสียงแบบนี้ตลอดเลย เสียงตัดไม้ อ่ะเรามาดูวิวด้านนี้ก่อนนะครับนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี อ่า
ส่งมิ
ห้ามกระโดดลงไปนะครับกระโดดครั้งแรกฟรีครั้งที่สองครั้งละยี่สิบบาทนะครับ
ถ้ามันหันสวย
เขาบอกว่า เขาว่าอะไร ห้าม ห้ามนั่งเพราะว่ามันจะหัก ฮะ มันจะหักมันไม่ตกมันจะหักบ่ อ๋อเรียกว่ามันจะหัก
เอามันหาครับ ทาสีส้มของเราครับ
นะครับ
ประเทศลาวครับ
อ๋อวิวทิวทัศน์ด้านล่างนะครับยังเป็น
ภูเขามาอยู่เมืองนี้ครับได้จะเห็นดอกไม้
มันก็เป็นประเทศไทยอยู่ไม่ใช่เหรอ เนี่ยแถวนี้ก็จะเป็นนู่นแต่นู่นอยู่ไกลๆนู่นแหละครับ
บอครับพูดแล้วครับ ประเทศเขมรครับ โอ้ย
เรายังไม่ข้ามช่องเมกนะครับเรายังอยู่ประเทศไทยอยู่นะครับอันนี้วิว จากด้านหลัง
โอ้ครับมันคือวิวภูเขาลอยแต่ครับผมเพิ่งเคยเห็น
โบสถ์นะครับ อะไรนะครับ
เขาครับ
ภูเขาโอ้ ภูเขาเยอะลองนับดูซิมันมีกี่อัน
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบอัน
หนึ่งสอง
ถ้าสมมติว่าเรา เรากระโดดร่มลงมาแล้วเราไปลงเขาลูกใดลูกหนึ่งนี่ จะหาทางกลับเจอไหมนี่
ไม่ครับ
<laughs> เนาะ โอ้ย
เอาค่ะนอกจากจะไปที่สูงครับ
ยังใหญ่เลย ไปที่สูง
ปีนต้นไม้ขึ้นแล้วก็ส่องดูว่าอยู่
เอาที่สูงเราลงไม่ได้ทำไงเราร่มไปติดอยู่ข้างบน
กระโดดกระโดดลงไปตายเลยครับขาหักครับ
ตายเดียวดีละ โอ้แต่นี่โล่งกว่านะครับนี่จุดนี้ จุดชมวิวทิวทัศน์
เขาบอกหันสวยครับ ที่นั่งเดี๋ยวนะ
อืม สวยไป แต่ต้องระวังนะครับ อันนี้ครับวิว ด้านหลังที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นภูเขาเขาเขา นะครับซึ่งวันนี้
โอ้ครับผมถือหายได้ปะ
เรามานี่แดดร้อนมาก
ร้อนขนาดนั้น
แดดร้อนมากเลยนะครับนี่ นะครับ วิวก็ สวยงามนะครับ มุมตรงนี้นะครับเป็นมุมมหาชนใครๆก็จะมาถ่ายรูปตรงมุมนี้นะครับ หาอากาศที่จะไม่มีคนเนี่ยน้อยมากนะครับ ผมก็จะถ่ายเหมือนกัน ถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยครับ เราก็จะได้รูปอุโบสถเรืองแสงที่สวยงามนะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับท้องฟ้าสวยนะครับสีฟ้าสดใสเลยนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ตอนที่เราเดินทางมา มีฝนตกแต่ว่าตอนนี้ เมฆฝนได้หายไปแล้วนะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีของเรานะครับ ที่ได้มาถ่ายรูปกับอุโบสถเรืองแสงสวยๆนะครับถ้ามองจากจุดจากมุมนี้ก็จะสวยเหมือนกันนะครับ ด้านหน้า ของพระอุโบสถเรืองแสง วัดสิรินธรภูพร้าวนะครับ มุมด้านหน้ามุมสวยงามเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทาง กลับจากวัดสิรินธรภูพร้าวแล้วนะครับเราก็จะ ไป ศึกษากันต่อนะครับไปทัศนศึกษากันต่อนะครับ
ไปกันเลย
ไปกันเลย